อ่างมันแล้วก็ยิ่งข้างหน้ามาแล้วก็ลงมานะลงมามันเสารับเสาเดียว ว่าจะว่าเพราะว่ามันยิ่งตัวเก่าของมัน มันไปเบิ่งก่อนแม่น้องก่อน
ได้เอารถ
ทางเราอยู่2-3 มื้อก็คือมา
เขาเดี๋ยวเพิ่นแบบเพิ่นท่าน
ก็อ่าง
บอกแล้วไม่เชื่อ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็มาวัดกันครับ ครับก็จะมีของมาแจกนะครับเฮ็ดโรงทานครับมื้อนี้ก็ มาอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับ พี่น้อง ครับก็จะเป็น เครื่องดื่มนะครับ เป็นน้ำนะครับ พี่น้อง แล้วก็จะมีข้าวเมา5 กิโลครับ
มันก็ไหวดอกพอ
ครับข้าวเมา5 กิโลเวลายกไว้มาละ นี่ครับ
สั้นเดียว
นี่ครับพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับเมื่อนี้โอปอมาแจก
พ่อ
นี่ครับ ก็มาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้อง
พ่ออยู่
อนุโมทนาบุญนำกันเมื่อนี้
เอาข้าวเมาเอาข้าวเมาออกก็ได้
ครับข้าวเมากะทั้งหมด5 กิโลครับ อันนี้ครับพี่น้องข้าวเมาเนาะ ข้าวเมากะแซ่บๆครับพี่น้องเพิ่นมาขายผมก็เลยซื้อมา5 กิโลครับ พอดีมีแม่ค้ามาขายหน้าบ้านครับ ผมก็เลยเหมามาเลย ครับเอามาแจกจ่ายกันครับ
ต้องนั่ง
เป็นบุญเป็นทานเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ
อะไร
ทำบุญนำกันนะจ้าพี่น้อง เอาบุญนำกันจ้า
เอาอีลาบอกพ่อบอกแม่ว่าเอาบุญนำกันมื้อนี้
มาเอาบุญน้ำนองปลาได้จ้า
ครับผม
พอพวกกี่เล่พวกหยังแกะไว้เลย
แม่นอีลาแกะไว้รด รอด ครับพี่น้อง อีลารู้สึกจังไดมื้อนี้ได้มาเฮ็ดบุญ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจ ครับพี่น้อง กับบ่ทันได้ฮอดเวลาครับพี่น้องครับ ยังไม่ถึงเวลา
แจกข้าวเมาเสียของนี่มา ข้าวเมาไปกินไปอมด้วย ตักไป
แกะไว้หลอดหลอดเอาไว้แต่หลอดละสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับกับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญนะครับ อยู่ที่วัดป่าบุญญาธิสมพรนะครับก็เป็นวัดบ้านโนนวัดป่านะครับบ้านโนนอุดมพัฒนานะครับ ครับมื้อนี้ก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆนะครับก็เฮ็ดงานเฮ็ดบุญร่วมกันละครับมื้อนี้เนาะ เฮ็ดบุญร่วมกันครับพี่น้องครับกับผู้ที่มารับชมคลิปนะครับ หรือว่ามาให้กำลังใจบ่าวโชคตลอดนะครับกับส่วนหนึ่งก็ได้มาจากพี่จากน้องนะครับ บ่าวโชคก็จะจัดกิจกรรมมีกิจกรรมแบบนี้ก็จะจัดอยู่เรื่อยๆนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ยายมากครับ ตักให้ยายอีกเนี่ย
เขามาก
ยายได้แล้วอ๋อได้แล้ว
ได้แล้ว
ผู้ใดมีลูกมีหลานหลายก็บอกได้ครับ เอาไปหลายก็ได้ครับ 4-5 ขวดลูกหลานอยู่บ้าน
ข้าวเมายาย จ้า สาธุ จ้า
จากไข้ไข้เจ็บท่านไปแล้ว ไข้ได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าพุ่นน่ะ
ครับ สาธุครับ ครับ พี่เพียงน้องที่กำลังรับชมนำเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดกินเฮ็ดทานสู่พี่สู่น้อง
ครับ นำกันครับ
เลี้ยงเพิ่นกินอีก
ผู้ใดมีลูกมีหลานหลายก็บอกเด้อ เอาหลายได้ครับ 4 ขวด 5 ขวดได้ครับ มาเอา มาเอา
อันนี้ตักไว้แม่ขาวบ่นี่ เอาตักไว้ มีแฮงเด้อ แม่ก็บ่
ครับ ทางนี้ก็ของหวานครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สาธุบุญนำกันพี่น้อง
เอาเลย หยิบเอาเลย หยิบเอาเลย ผู้หลาน ผู้หลานพ่อ
จะคุยได้ยัง
เอากินเป็นคือกันดีครับ
จะคุยกัน ข้าวละซองเนาะ
ข้าวละซอง
เอาไปดิ เขาจิ้มไม่ใช่ไหม จิ้มแล้วก็ลอกออก
เวลาเก็บขยะนี่ล่ะ เก็บไว้เทิงรถเด้อ เอาบ่จ้า เอาข้าวเม่าติครับ หยิบเอาเลยจ้า ครับ หยิบเอาเลย บักหลาได้ไปน้ำมันน่ะ เอาไหมล่ะ เอาที่ล่ะนะ อ๋อ ได้แล้ว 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 ครับ ฝั่งนี้ก็มีกาแฟบริการครับ
จ้า โบราณ
เอ้ย โคศกเอาได้บ่ครับเนี่ย
ของไม่ออก
โคศกเอาได้บ่
ได้ ได้
จักแก้วนะครับ
ตัดเลย เอาสีไหน
เอาสีแดงครับผม
ตัดสีแดงเลย
เอาตัดให้เนี่ยผม
ได้ครับ
นี่ครับ ก็มี
ยูทูบด้วยนี่ เอายูทูบ คนเขาแจกนี่อยู่ ทั้งนั้นก็แจก
ครับ เดี๋ยวมาเอาเด้อครับเด้อ
เอาลูก ลูกอย่ามาใกล้แม่เด้อ แม่
ครับ ครับ ทางนี้ก็มีคือกันครับ อันนี้ก็มีน้ำคือกันตัวเนี่ย ครับ ทั้งน้ำทั้งขนมเนาะ นี่ครับ เจเล่ครับ โอ้ย มื้อเดียวกินครับมื้อนี้ครับ ร่วมกันทำบุญครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นกาแฟขนมนะครับ โอ้ หนาเด็กน้อยทาแล้วครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
เด็กน้อยเพิ่นว่าบ่ให้กินกาแฟเด้
เด็กน้อยห้ามกินกาแฟเด้อครับ โอวัลตินมีอยู่ครับ โอวัลตินครับ อนุโมทนาบุญนำกันครับมื้อนี้ครับ โอ้ ได้กินข้าวเม่าผู้บ่าวน้อย สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับผมก่อนเร็ว ครับ โอ้ เก่ง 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 เก่งเนาะ เอามาให้น้องเร็วนี่ เอามาหลายๆ โลด
เอาหลอดพร้อม
หลอดน้ำ
เจ้าบอกวันที่ 1 เดี๋ยวจะได้
ครับโอปอ ครับมื้อนี้โอปอเป็น ผู้ดำเนินการ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับลาโอ้เก่งเก่งเก่ง มาเอาอีกก็ได้เด้อ เด้อมาอีก มีอ้ายบ่ล่ะอยู่บ้าน มีเอาอีกก็ได้เด้ ครับ
ถุงไม่ได้ถุงหน่อย
มาเอาเร็วมาเอาเร็ว
เอายังยี่บ่
ครับหยิบเอาเลยจ้าอยากได้ยังหยิบเอาเลย
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ข้าวเมาหยิบเลยครับใส่ถุงมาแล้วครับผม
สองอันเลยจ้ะ
ครับได้ครับ
ได้ไหมลูก ขอบคุณค่ะไปขอบคุณค่ะ
ตักสองไปเลย สองครับพี่
นี่เผ็ดเลยบ่ว่ากันเอา เผ็ดดีจ้ะ ผัดกะเพรานี่เผ็ด
เราว่าเราเฮ็ด
ครับขอบคุณครับ
แต่มันยากเลย
นั่งร้านนี่วะ
แล้วคันบ่พ่อก็อยู่
ต้องหาไหมว่าพ่อนั่งร้านเขาเฮ็ดเรื่องอยู่พวกข้าง
ของอันบักฟังนี่ครับ
ก็นั่นมันคอยเฮ็ด
นี่สองชุดกับพ่อมั้งนะ มี บ่ของเจ้าบ่เป็นตะลือนะ
แม่งคอยตั้งไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้มันบวชจนกว่าที่ความแล้ว
มีสอง มีสองชุด
ที่ตั้งไว้ตายตัวเลยนะ
เย็บไปรถยาย สีนี้
แต่ก็เลยรถคันนี้มันออกยากแต่เขาเวลามาอันจะแค่
เขาเฮ็ดเป็นรถเขาบ่ได้เฮ็ดเป็นรถ
จะน้องกันนั่นแหละมันบ่ได้ถ้าเฮ็ดผู้เดียวมันบ่มีผู้เว้าผู้จ๋า เจ้าคือเจ้าเว้า
วันมีลูกน้อง วันมีลูกน้องบักกันนี่ยังบ่ล่ะ
เออ รู้มั้ย เพราะว่ามันบ่มีไผเฮ็ดแต่คนเอาเฮ็ดเจ้าของก็บ่เฮ็ด
<laughs> โอ้บ่
ครับร้านนี้ครับขนมจีนครับขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
น้ำจิ้มครับ
ค่ายหลดค่ายละลายค่ะ
เอาน้ำนี่ได้สิบขวดไปลูกไปมันกิน น้ำยี่หลี ลูกก็ไม่ขวดผงเลย
พี่วัน
กินขนมเส้นได้แม่สิ
ด้วยเด้อ
ครับ
คุณลองยิบไปสัน
เอาเกี่ยวกับผิดสิ พวกว่า ค่อยกินยาเขาก็ลุกขึ้นได้ ค่อยไปล้างถ้วยน้ำมือค่อยกระเซ่
น้ำเปล่า
ตาจะไปยังตา
ครับ คุณครูก็มา
อยากทำบุญเนี่ย อยากทำบุญเนี่ย
อยากทำบุญแฮงคุณครูว่า
เอานี่เอาไปวางหั้นก่อนแล้วลูก
ครับ ครูเพ็ญก็มาครับ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์หิวแล้ว
หิวเลยลูก อ่ะ มาเอาอีก มาเอาอีก ไปปื้มมายกอีกแล้ว
มา มา ผมหิวซอย
อ่ะ เดี๋ยวนะค่ะ น่ะ เอาเลยค่ะ นี่แม่นพร้อมค่ะ เอาวางไว้ตรงว่างๆ ก็ได้ลูกค่ะ จ้ะ เอามายกอีก ตามมาเลยตาม
ไปอีกแถวหนึ่ง ไปอีกแถวหนึ่ง อีกแถวหนึ่ง อีกแถวหนึ่ง
อันนี้เห็นจักอันนี้ล่ะ จ้า มันๆ รวยๆ เด้อล่ะ
ขมอความขมอทั้งนี้
สาวน้อยเอาอีกบ่ครับ มาเอาแม่ เร็ว
ๆ สาวผู้ใดน่ะ เสื้อสี
น้องจีน่าบ่ น้องจีน่าหยิบเอาเลย น้องจีน่าหยิบได้อันไหน ไม่เอาเหรอ
เวลาเอาบ่ละ เวลาเอาบ่ ใส่ถุงให้ บ่เอา คือบ่เอาล่ะ
น้องจีน่าอิ่มแล้ว
โอ้ อิ่มแล้ว
แซ่บบ่ครู แซ่บบ่
ครับ ก็รอมาจากบ้านอื่นเนาะครับ บ้านอื่นก็จะมาครับ แจกไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แจกไปเรื่อยๆ
อันนี้อันแพ็คสาม อันนี้มาเยอะ
ขอบคุณครับไปลูก ครับ ใส่ถุงเอาให้ แยกใส่ถุงให้แล้ว
ไม่มืออะไร
ขอบคุณครับ ไปลูก
เดี๋ยวๆ เอานี่ให้อีก เดี๋ยวเอารถ
พอแล้วลูก เอาไว้ให้เพื่อนกินน้ำ
เอาเลย เอาเลย
ขอบคุณครับพ่อโชคไป
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีผู้บ่าว โอ้ คักคัก เอา เอา
อัน
เอ้ย อย่า เอาแต่ละสี แต่ละสีนะ
นี่ก็พอแล้วมั้ง สามสี
อันนี้ให้ตองโบราณนี่
เอามาจะใส่แม่ จ้า ขอบคุณค่ะ
นี่แม่อีกหูนึง
บ่ค่ะ พอแล้วลูก กีฬาพอแล้ว หนู
ขอบคุณ
เอาไปห้อยไว้รถไป อันนี้เอาไปห้อยไว้รถเท่านั้นนะครับ
อ๋อ เราหลายแต่ก่อน หลายจังเลย
คือพ่อก็เลยแล่นเข้าร้านค้าเลยมาพี้เลย
เฮ็ดดีบ่ โอ้ย
ใส่ละอีกคนนึง
เฮ็ดเบ็ดเก็บหลอกคือไอ้เขียวเฮ็ดนะ
ไม่หยังลูก
เอาเนี่ยหน่อยจะได้ผักกะเพราไป
บ่แล้ว บ่แล้วล่ะค่ะ
เสียสละ เสียสละเนาะ ก็มาถึงไม่ผัว
ใส่ถุงเลยครับ ใส่ถุงหิ้วโลด
โอ้ นี่น้ำส้มก็คืออยู่นี่
ครับ เอาถุงหยิบใส่เลย
ด้วยเด้อ เจ้าภาพจงเจริญเด้อ
มันบอกว่าให้มา มันบอกมา
ผู้บ่แม่นเจ้าภาพก็เจริญ เจริญคือกันล่ะ ผู้มาเอา ถืกเลขถืกเบอร์ สุขภาพแข็งแรง
มีสามคนตัวบัดใดอะ
โอปอเพื่อนโอปอเด้ เอื้อยหรืออ้าย เอาเอื้อยหรืออ้ายบุนะ
เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงเร็ว เอาใส่ถุงละ พอแล้วบ่ เอาอีกก็ได้ เอาอีกก็ได้นะ
ส่วนมา ส่วนมา
ป.5 อ้าย ป.5 เด้
เออ มันส่วน มันเลยส่วนมา
เอาใส่ถุงเร็ว ใส่ถุง ป.5 กับ ป.3 พี่น้อง อันนี้กับ ป.3
เอาหลอดสองอัน
เอาที่ละ เอาเลย เอาเลย
เอาเลยลูก เอาเลย
เดี๋ยวครับพี่น้อง เหลืออยู่สองกล่องครับ แจกไปเรื่อยๆ เนาะ
จะเอาอะไรอีก ไม่รู้เลย จะกลับไปจับเขียว
เบิดไปโอปอ
เบิดแล้วจ้า
ครับ ตอนนี้ก็เบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ
กลับบ้านแล้วจ้า
ครับ กลับบ้านแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็โอปอ บ่าวโชค สาวเขียว ยาย แล้วก็ป้านางครับ แล้วก็ลุงนั่นนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมกับมื้อนี้ก็มาร่วมทำบุญนำกันครับ พี่น้องครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ